สวัสดีครับวันนี้มาดูข่าวพม่าบ้างซึ่งตอนนี้ดูเหมือนรัฐบาลทหารพม่ากำลังปั่นป่วนเมื่อถูกกองกำลังพันธมิตร3พี่น้องโกก้างตาอางแล้วก็อาระกันโจมตียึดพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานสามารถยึดพื้นที่ได้หลายแห่งนะครับหมายความว่าฐานทหารพม่านี่ถูกตีแตกยับเยินในหลายพื้นที่แต่ว่าดูเหมือนทางรัฐฉานเหนือเนี่ยมันยังไกลหัวใจของพลเอกอาวุโสมินอ่องนี้พอสมควรแต่ว่าการทุบพม่าในรัฐกะยาแล้วก็รัฐกะเหรี่ยงจะทำให้มินอ่องนี่หวั่นไหวมากกว่านะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้เมืองหลวงอย่างเนปิดอมากและกำลังของกะเหรี่ยงมีเยอะนี่พอสมควรที่สำคัญกะเหรี่ยงนะครับเข้าถึงอาวุธของตะวันตกได้ในระดับหนึ่งและกะเหรี่ยงเป็นคู่รักคู่แค้นของพม่ามาอย่างยาวนานและกะเหรี่ยงเนี่ยเป็นคนที่รบกับพม่ามาตั้งแต่ทีแรกจนถึงทุกวันนี้แต่ต้องวงเล็บไว้ว่าเป็นกะเหรี่ยงบางกลุ่มนี้เท่านั้นทำไมพม่าถึงกลัวกะเหรี่ยงจนถึงขั้นระดมพลมาปกป้องเมืองหลวงอย่างจ้าละวัน และตอนนี้กะเหรี่ยงเนี่ยเริ่มยึดพื้นที่เข้าไปในเขตของพะโคแล้วซึ่งก็มีแนวโน้มนะครับที่กะเหรี่ยงจะยึดไปถึงเขตภาคกลางตอนล่างหมายถึงย่างกุ้งและถ้ากะเหรี่ยงไปรวมกับกลุ่ม PDF ในภาคกลางได้เรื่องใหญ่ของพม่าแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่ทีแรกอาจจะจับต้นชนปลายไม่ถูกแอดมินขอเล่าเพื่อความเข้าใจนะครับว่าทำไมกะเหรี่ยงเนี่ยเป็นศัตรูเบอร์ 1ของพม่าในสมัยที่อังกฤษเข้ามายึดพม่าอังกฤษก็ใช้กำลังของกะเหรี่ยงนี่แหละครับช่วยรบจนพม่านี่เสียกรุงพม่าแค้นกะเหรี่ยงนี่อยู่แล้วในยุคนั้นคนกะเหรี่ยงเนี่ยเข้าไปมีอำนาจในพม่าภายใต้การปกครองของอังกฤษเยอะแยะนะครับคนกะเหรี่ยงก็มีตำแหน่งมากคนพม่ารู้สึกเสียเกียรติมากเช่นกันนะครับ ต่อมาหลังสงครามโลกครั้งที่2อังกฤษถูกสหรัฐอเมริกานี่กดดันให้คืนเอกราชแก่เมืองขึ้นนี้ทั้งหมดก่อนคืนเอกราชให้กับพม่าอังกฤษตั้งคนกะเหรี่ยงให้เป็นผู้บัญชาการทหารของพม่าคุมกำลังนี้เอาไว้เพราะรู้ดีว่าพม่านี่เอาคืนกะเหรี่ยงแน่ตอนนั้นอังกฤษให้กะเหรี่ยงนะครับเขียนเขตแดนรัฐกะเหรี่ยงให้ชัดเจนแต่ว่ากะเหรี่ยงนี้ไม่ทำพออังกฤษคืนเอกราชให้และถอนตัวออกไปนะครับพม่าก็จัดกับกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงตอบโต้ด้วยการเข้ายึดกรุงย่างกุ้งซึ่งตอนนั้นเป็นเมืองหลวงของพม่านะครับแต่ว่าพม่าเนี่ยสามารถปราบได้กะเหรี่ยงนี้ต้องล่าถอยแล้วก็มาตั้งกองกำลังสู้กับพม่าพม่าปราบหนักกะเหรี่ยงอย่างโหดเหี้ยมกะเหรี่ยงแข็งข้อมาตั้งแต่ทีแรกนะครับต่อมาลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยเริ่มเข้ามาในพม่าสหรัฐอเมริกาต้องการให้กะเหรี่ยงเนี่ยเป็นกันชนให้กับไทยกันลัทธิคอมมิวนิสต์เข้าไทยนะครับสหรัฐอเมริกาจึงสนับสนุนอาวุธให้กับกะเหรี่ยงเราจึงเห็นว่าทหารกะเหรี่ยงเนี่ยใช้ M16 นี้เป็นหลักเช่นเดียวกับรัฐฉานใต้ซึ่งก็เป็นกันชนเหมือนกันได้เหมือนกันนะครับ ด้วยการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกานะครับกะเหรี่ยงก็ต้านกับพม่านี้ไว้ได้พม่าต้องเปลี่ยนยุทธวิธีมาใช้การทำให้แตกแยกกลายเป็นกะเหรี่ยงพุทธแล้วก็กะเหรี่ยงคริสต์รบกันจนฐานใหญ่ของกะเหรี่ยงแตกก็คือฐานมาเนปอนะครับแต่ก็รวมตัวกันได้นี่อีกครั้งแต่ต้องเสียพื้นที่ให้กับพม่านี้ไปเยอะพม่าให้กะเหรี่ยงพุทธเนี่ยดูแลพื้นที่แถวตรงข้ามจังหวัดตากซึ่งก็เป็นเขตเศรษฐกิจนะครับกะเหรี่ยงคริสต์นี่อยู่ในป่าซะเป็นส่วนมากจนพม่ายึดอำนาจล่าสุดนี่แหละครับกะเหรี่ยงคริสต์สู้กับพม่านี่อีกครั้งจนมาถึงวันนี้ มีคนอยากทราบว่าครั้งนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาจะมาช่วยกะเหรี่ยงคริสต์ไหมอันนี้ไม่รู้ดูเอาเองนะครับนั่นคือความแค้นของพม่ากับกะเหรี่ยงมาแต่โบราณเราต้องรอดูว่ากะเหรี่ยงเนี่ยจะไปถึงไหนในครั้งนี้จะล้างแค้นพม่านี้ได้หรือไม่เพราะว่ากะเหรี่ยงเนี่ยยังมีเรื่องให้ต้องสะสางอีกเยอะนะครับ